สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูเอ่อ อะไรนะอาจารย์ ค่าอะไรนะทำอะไรนะ
วัด วัดค่า PH ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำดื่มน้ำใช้
โอเคอ่ะรอเชิญอาจารย์ค่ะอ่ะ
ไอ้นี่คือน้ำดื่ม น้ำดื่มที่ที่บ้านใช้ก็คือน้ำที่ซื้อจากเป็นถัง วัดค่าได้ค่า PH ได้ ห้าจุดสามหก ซึ่งไม่ผ่านมาตรฐานนะฮะ
โอเค
นี่นี่หยุดก่อนนะ ทายแล้วนะทีนี้ปัจจุบันน้ำใช้
ดูนวลใช้นะคะเพื่อนๆ แสดงว่าน้ำดื่มไม่ผ่านใช่ไหมอาจารย์
ได้ห้ากว่าไม่ผ่านเพราะว่าน้ำดื่มโดยปกติมันต้องเจ็ดขึ้นหรือ
ไม่ผ่าน
เจ็ดจุดห้า ขึ้น
นะเพื่อนๆเพื่อนๆฟังนะคะ
ค่า PH อ่ะ
อันนี้ท่าทางจะผ่านเนาะ อ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่น้ำน้ำใช้นี่พอพอพอได้อยู่น้ำใช้นี่มันได้มัน
น้ำชาย เออน้ำชายเอามาเป็นน้ำกินได้นะ แต่ทำไมเป็นน้ำดื่มทำไม
น้ำใช้เนี่ยจริงๆมันต้องหกจุดห้า ขึ้นเนี่ยมันได้ หกจุดสาม ก็ปิมปิมก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้คือทานดื่มได้แทนแทนตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ใช้
ใช้ได้
ใช้อาบน้ำอะไรได้แต่มาดื่มไม่ได้
ใช้อาบได้ ดื่มไม่ได้แล้วไอตัวที่ดื่มได้ล่ะทีนี้
อ่า เนี่ยได้หกจุดสี่ศูนย์ ก็แสดงว่า จริงมันควรจะน้ำใช้ก็ควรจะเป็นเจ็ด
อือฮึ
แต่นี้ได้ หกจุดสี่สามสี่ศูนย์ เนี่ยก็ถือว่า
ใช้ได้
ก็ใช้ได้แต่ ถ้ามีคลอรีนก็แนะนำซื้อคลอรีนมาเติมไอ้นี่คือน้ำใช้นะไม่ใช่ใช้มาดื่มไม่ได้นะ
น้ำใช้นะ ทีนี้น้ำดื่มละจาน
น้ำดื่มเมื่อกี้ก็วัดไปแล้วนะเดี๋ยวเอาเอาใหม่ก็ได้
เอาเอาใหม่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 เพื่อนๆดูนะคะ
เนี่ยเปิดเปิดเปิดปิดใหม่นะ
เปิดปิดใหม่นะ โอเคนะ เรามาดูค่า ตอนนี้อาจารย์ว่าเท่าไหร่นะ
ไม่น้ำดื่มมันควร เจ็ดจุดห้า ขึ้นไง
เออเจ็ดจุดห้าขึ้นแต่ถ้า
อ่าไอ้นี่มันแค่หกเองเนี่ยหกเนี่ยแล้วตัวเลขยังไม่นิ่งเลย ยังลดลงอยู่เรื่อยๆเลย
โห
ไม่แนะนำให้ดื่มนะครับถ้าถ้าตัวเลขห้าหกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยห้าเนี่ยไม่ไม่ไม่แนะนำให้ดื่มอ่ะตัวเลขยังไม่นิ่งเลย
มีโอกาสถึงศูนย์ไหมอาจารย์
ไม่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 ถึงหรอกน่าจะอยู่นี่แหละห้าห้านิดๆนี่แหละ
นี่เนาะ
เนี่ยตัวเลขหยุดแล้วเนี่ย
นะลดลง
ห้าจุดหกสี่ เนี่ยนี่นี่น้ำน้ำดื่มที่ซื้อเป็นถังนะฮะไม่ไม่
ไม่ผ่าน
ค่า PH ไม่ผ่านที่จะมาใช้ดื่มนะฮะส่วนใครจะดื่มจะอะไรก็พิจารณาเอง
เชิญ เชิญสละละ ขอบคุณนะคะจะรับชมเพื่อนๆ ตามนี้นะคะ